ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวมามานะครับ วันนี้ผมก็มีของมารีวิวเช่นเคยนะครับ นี่อยู่นี่ในซองนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังนะครับหูฟังจะหูฟังยี่ห้ออะไรนั้น รูปร่างหน้าตาเป็นไงนั้น เดี๋ยวไปรอแกะถุงแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับโอเค ไปเลย และนี่ก็เป็นตัวห่อตัวกล่องใส่บรรจุหูฟังมาในนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันเลย ว่าภายในจะมี หูฟังอยู่จริงไหมนะครับ นี่มาดูมา ฉีกเลย ปับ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  ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับนี่ เดี๋ยวปั๊บ ตัดก่อน นี่ห่อกันกระแทกนะครับ มาอย่าง ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่รูปร่างกล่อง หน้าตาหูฟังยี่ห้อ อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เขาอ่านว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยตามนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนี่ แต่ชื่อตามนี้เลย ชื่อยี่ห้อหูฟังนะครับ ความยาวตัวนี้ 1.2 เมตรนะครับ เป็นหูฟังแบบอินเดีย มีไมค์ในตัวนะครับ รับสายได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นี่จะมีไมค์นะครับ มีรายละเอียด มี QR code ให้สแกนด้วยนะครับ กล่องก็ดูเรียบๆนะครับ สีขาวเรียบๆโอเค ไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายใน ตัวกล่องนะครับ ตัดก่อน ไม่แกะผมจะตัดเลย ฉีกปุ๊บออกมา ตอนนี้เขาบอกว่าในสเปคเขาคือเป็นหูฟัง gaming นะครับ หูฟังแนว gaming เป็นนี้รองรับเป็นระบบเสียง Hi-Res ด้วย Audio Hi-Res Hi-Res Audio โอ้ เขาว่างั้นนะครับ <coughs> จะจริงแท้ประการใดผมก็ ไม่ทราบได้แต่รายละเอียดเขาลงไว้คือเป็น Hi-Res นะครับ เป็นตัวอัปเดตด้วยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็น แบบแจ็ค 3.5 นะครับ เพื่อเอามาใช้ใน หูฟังกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวอัปเดตด้วย เอามาดูรูปร่างหน้าตานะครับ ตัวกล่องประมาณนี้ มีจุกยางแถมให้ อีก2ไซส์2ขนาดนะครับผม เอาออกไปก่อน นี่ตัวถุงทองหูฟังนะครับ หูฟัง gaming รายละเอียดอัปเดตดูรูปร่างหน้าตาดูดีนะครับ สายนี่ก็ดูดี เดี๋ยว แกะก่อน แกะเลยปั๊บ ว้าวว้าวดูดีใช้ได้เลย ครับ ขอยืดสายนะ สายยาว 1.2 เมตรนะครับ นี่ตัวแจ็คหูฟัง มีสกรีนยี่ห้อเข้าไปด้วยนะฮะนี่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวแบบ หูฟังแบบ ข้อ แบบมุมฉากนะครับเป็นแบบ ไม่ใช่แบบตรงแบบตัวนี้เป็นมุมฉากนะครับนี่ ก็โอเคนะก็ดูดีตรงเวลาเราเสียบ กับรูแจ็คหูฟังก็สามารถเสียบมุมฉากอย่างนี้ได้หรือมุมฉากแบบนี้ได้นะครับผม โอเคเลยเดี๋ยว ตัวนี้ก็มีโอ้ยเหลื่อมๆดูดีเลยมี3ขีดนะครับ3ขีดมีไมค์ในตัว ดูสายครับคุณภาพสายจะเป็นแบบ สายแบบมี ยังไงต้องบอกว่า ไม่ได้เรียบนะไม่เรียบนะเป็นสายแบบ มีรอยพัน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 กันอยู่ จะเรียกว่าไงไม่รู้ นี่ดู คุณภาพสายแล้วก็มี ตัวไมค์นะมาดูตรงไมค์ นี่ ไมค์ก็เป็นรูปสัญลักษณ์แบบชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนเห็นชัดนะครับนี่ก็คือ ปุ่มเพิ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนี่เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกแล้วก็ปุ่มรูปโทรศัพท์นี่ก็คือ รับสายคุยโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้มีไมค์นะครับมีไมค์นี่ไมค์อยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นไมค์นะครับ สายนะครับ จะอยู่ไมค์จะอยู่ฝั่ง หูฟัง ด้านขวานะครับนี่ด้านขวา มี R มีสัญลักษณ์ตัว R อยู่ นี่ ตัวหูฟังนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมดูสเปคนะครับสเปคเขาเท่าที่บอกมานะ รายละเอียดตัวนี้ครับเป็นแบบ คุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi Hi-Res นะครับการลดสัญญาณรบกวนแบบ NDC เขาว่างั้นนะครับ มีทั้งแบบ Type C แล้วก็ 3.5 มิลนะครับตัวแจ็คหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตนะครับตัวอัปเดตตัวนี้จะเพิ่ม เรื่อง driver นะครับ driver หรือว่าตัวลำโพงหูฟังนี่ก็จะอยู่ที่ ความ ขนาดของหูฟังนี่ก็คือ driver ก็คือ 14.4 มิลลิเมตรนะครับตามรายละเอียดนะครับเดี๋ยว แล้วก็มี การตัดเสียงรบกวนนะครับมีการตัดเสียงรบกวนขณะโทรและรายละเอียดเสียงต่างๆขณะเราเล่นเกมเงี้ยเล่นเกมเสียงเดินเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ได้เอามา เล่นเกมนะครับต้องเอามาฟังเพลงมาใช้งานธรรมดานี่แหละ ต้องว่าตามตรงนะครับผม เหมาะกับการเล่นเกมเขาว่านะครับเป็นหูฟังแบบแนว gaming นะครับ รองรับคุณภาพเสียง Hi-Res ไมโครโฟนแบบ HD ด้วยแบบเสียงดีเขาว่างั้นนะเป็นระดับ HD เลย ลดเสียงรบกวนได้ดีก็ต้องมาลองทดสอบฟังครับ แล้วก็มาดูของดีกว่านะครับดู หูฟัง ฝั่งขวานะครับ14 มิลเขาว่างั้น มาดูแกะดูเลย นี่เป็นอย่างนี้ครับ ตัวหูฟังก็ดูธรรมดาเป็น in-ear ธรรมดานะครับ มีเหลื่อมๆหน่อยนะเป็น in-ear จุกไซส์เป็นไซส์กลางๆนะครับ นี่ฝั่งขวา อันนี้หูฟังฝั่งซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นหูฟังสายที่มี เป็นจุกหูฟังเป็นแบบ in-ear มีไมค์ในตัวนะครับ มาทดสอบฟังเสียงกันดีกว่า ทดสอบฟังเสียงแล้วก็ทดสอบไมค์นะครับผมจะทดสอบไมค์ของหูฟังแล้วก็ ทดสอบในการ ฟังเสียงนะครับ <coughs> ผมจะฟังเสียงก่อนแล้วผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าต่อให้ผมเปิดให้ฟังต่อให้จะได้ยินเสียงเพลง ยังไงอ่ะมันก็ ไม่ได้ยินเสียงที่ชัดเจนอยู่ดีเอาเป็นว่าเป็นตามความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับ ไปเสียบ กับ หูฟังก่อนกับโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวไปฟังก่อนสักครู่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับแล้วก็มาทดสอบเรื่องไมค์ด้วยว่าเสียงดีแค่ไหนครับผม โอเคครับ มา เล่าให้ฟังครับหลังจากที่ทดลองทดสอบฟังเมื่อตะกี้ครับ ไปฟังมาแล้ว <coughs> ตามความรู้สึกเลยบอกตรงกันตรงๆเลยนะครับว่า หูฟังราคา100 กว่าบาทตัวนี้นะครับ หูฟัง gaming ตัวนี้ ใครนะครับใครที่ เน้นบอกเน้นนะครับชอบ เสียงเบสนำเป็นพิเศษนะ จัดไปได้เลยนะครับสำหรับว่าเน้นเบสนะเบสแบบบวมๆตุ้มๆตุ้มๆแบบ หนาๆเบสใหญ่ๆเบสลูกใหญ่ๆนะครับเน้นเบสนะ เอา จัดไปได้เลยถ้าชอบเบส ชอบเสียงเบสเสียงต่ำเสียง หนาๆใหญ่ๆ เหมาะชอบได้เลย ใครที่ชอบเสียงกลางเสียงแหลมรายละเอียดเสียงชัดๆแหลมๆเสียงชัดๆเช็คๆๆอะไรเงี้ย ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าชอบแนวเบสบึ้มๆแบบ เบส ก็คือทรงหูฟัง in-ear เงี้ยเขาก็มาในทางแนวเบสอยู่แล้วนะส่วน ในตามทรงเขานะครับก็เหมือน เน้นเบสอยู่แล้วแหละแต่จริงๆถ้าเขาทำเสียงมาออกเสียงแหลมเสียงกลาง balance ดีๆด้วยมันก็ มีเสียงกลางเสียงแหลมได้เหมือนกันนะครับทรงนี้แต่ถามว่า สำหรับ100 กว่าบาทนะ ถ้าคนชอบเสียงเบสจัดไปได้เลย ต่อไปเป็นการทดลอง เสียงไมค์จากตัวหูฟังนี่เขาบอกว่าเสียงระดับ HD นะจะชัดเจนดีไหมนะครับเรามาทดลองกันเลย เดี๋ยวผมจะ ขอถอดแป๊บหนึ่งถอด ให้ฟังนะ ถอดตัว เอทานอลมา นี่ถอดมาแล้ว ตัวนี้คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ ไมค์เอทานอลไมค์ สายต่างหากแยกถอดไว้วางไว้ตรงนี้ ส่วนเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากไมค์โทรศัพท์มือถือนะครับ ไมค์ built-in มือถือ เสียงได้ยินก็ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาให้เปรียบเทียบฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวไมค์ หูฟังตัวนี้ เอา มาเสียบแล้วก็ลองฟังเปรียบเทียบเสียงดู โอเค เดี๋ยวผมเสียบ ครับ โอเค เสียบเข้าไปแล้ว ตอนนี้การบันทึกเสียงตัวนี้เป็น ผ่านหูฟังตัวนี้นะครับนี่ไมค์อยู่นี่ เดี๋ยวมาพูดที่ปากนะที่ปากแล้ว มาจ่อที่ปาก โอเค สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ชัดเจนดีไหม อันนี้ผมเอาใส่ประมาณที่ ใกล้ๆปากใกล้ๆปากเลย ก็คือใส่หูฟังด้านขวา ข้างหนึ่งแล้วก็พูด เสียงเหมือนเดิม เสียงปกติที่คุยเมื่อกี้ครับ เสียงหูฟังชัดเจนดีไหม รายละเอียดเสียงความคมชัดของเสียงเป็นยังไง ก็เท่าที่ท่านตามที่ท่านได้ยินเลย ตามที่คนได้ยินเลย เสียงก็ประมาณนี้เลยเสียงสำหรับเสียงไมค์หูฟังตัวนี้นะครับ นี่ต้องบอกว่าผมได้มาใน ทางร้านค้าออนไลน์นะครับ เห็นเขา ลดราคาด้วยนะครับ ก็รวมส่งอะไรเบ็ดเสร็จแล้วก็100 กว่าบาทครับ100 กว่าบาท120 บาท127 บาทนิดๆนะครับ แล้วแต่จังหวะโค้ดจังหวะอะไรโค้ดส่วนลดต่างๆ ราคา100 กว่าบาทนะครับ เสียงหูฟังราคา100 กว่าบาทเป็นยังไงลองทุกท่านลองฟังเปรียบเทียบกันดูกับไมค์สายแล้วก็เสียงไมค์โทรศัพท์ต่างๆนะครับ นี่ก็คือประมาณนี้เสียงไมค์หูฟังรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงเลยไม่กล้าอ่านกูอ่านผิดนะครับนี่ตามนี้เลย หูฟังแนว gaming เขาบอกรองรับเสียงแบบ Hi-Res แล้วก็ ระบบไมค์นี่เป็นไมค์คมชัดระดับ HD เลยนะมันว่างั้นนะครับตามนี้เลยเสียงได้ยินเป็นยังไง ลอง ฟังกันดูครับ ต่อไปผมก็ จะเอาไมค์สายผมไป เสียบกับปกติก่อนอื่นก็ ถอดก่อน โอเคถอดออกมาแล้ว เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงจากไมค์โทรศัพท์มือถือนะครับ ยังไม่เสียบสายไมค์เอทานอลนะครับ เสียบสายก่อน เสียบสายไมค์เข้าไปปั๊บ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์นะครับ ไมค์สาย ไมค์เอทานอล ที่ผมใช้อัดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม เสียงที่ท่านได้ยินก็ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวไมค์นี้เป็นยังไงก็ ลองเปรียบเทียบดู ผมก็ยังไม่ได้ยินนะ ตอนที่ผมอัดอยู่นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย